สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศที่อำเภอสมเด็จฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตก มื้อเช้านี้ก็ตกครับ แต่เช้าแล้ว พอดีเช้าตกจักหน่อยพาลาเต้ พาลาเต้ออกมาย่างออกมาถ่ายว่าซั่นฝนตกลัดอีกแล้วบัดนี้สิเมื่อได้บ่บัดนี้นี่ นี่ครับ บรรยากาศของอำเภอสมเด็จนี่ตกดีเป็นไห้ฝนนี่ ตกติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้วครับสำหรับอำเภอสมเด็จนะครับ ย่างพาฝนไปก็สิมันเปียกได้ครับนี่ โอ้ย มันก็ตกดีโพด เดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยานะครับ กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสามเดือนก็สิฮอดปีใหม่แล้วก็ จักหน่อยก็ว่าเกี่ยวข้าวฝนสิบ่ตกห้ามเกี่ยวข้าวซะบ่นี่แหมแบบนี้ สำหรับ งาน บุญเขาบุญเขาประดับดินก็ผ่านมาแล้วนะครับ อาทิตย์ก่อนนะครับ บัดนี้ก็สิเหลือบุญข้าวสาก ข้าวสากนี่ก็สิวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้ากันยาพศสองห้าหกหกนี่แหละครับ ตามปกติกับพี่น้องเขาก็สิเมื่อบ้านเนาะเมื่อบ้านผู้ใดมีอยู่บ้าน ทางอื่นทางไกล สำหรับผมนี่ ก็ว่าสิเมื่อยดอกครับคัน ฝนบ่ตกหรือว่าจั่งใด คอยติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับวันที่ยี่สิบเก้าเพราะว่าก็สิเมื่อทุกปีนะครับ พู้นล่ะครับอยู่ทางอำเภอสัสขันธ์พู้นล่ะครับบ้านผมก็ได้ กลับบ้าน ยายข้าวสากนะครับส่วนมากยายข้าวสากอยู่บ้าน อันนี้บรรยากาศอยู่สวนสาธารณะหนองคันครับเพราะว่าฝนตกย่างบ่ทันได้ มื้อเช้าก็ตกรอบนึงแล้วครับแต่เช้าๆแล้วฝนก็ตกแรงก็ออกมาบ่ได้นะครับ บัดนี้ก็ได้ฝนตกซ่านิดจักหน่อยเลยออกมา พาลาเต้มาถ่าย พอดีมาฮอด ฮอดสวนสาธารณะพี่ละ ลาเต้ ไปบ่ได้คาฝน เดี๋ยวจักหน่อยย่างฮอดลาเต้ฝนตกสิมันเปียกมันสิเป็นหวัด บรรยากาศแนวนี้ก็สิไปเอาปลาซั่นแหล้วครับตึกปลาเอาปลาอยู่ตามห้วยหนองคลองบึง พู้นล่ะครับหนองมะไนคันแม่นทางบ้านเราทางบ้านทำปลาน้ำมนต์ก็สิหนองมะไนเนาะครับ อยู่ทางอันอำเภอสมเด็จนี่ก็สิเพิ่นก็สิไป ทางใดแล้วบ่จักนำเพิ่น ห้วย ห้วยสังเขียบบ่เขาเจ้าไปส่วนมาก ทีมงานเทศบาลเพิ่นก็มา ทำงานอยู่ครับแต่ว่า ค่าฝนคือกันล่ะครับนี่ค่าฝน ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆพี่น้องเบิ่งเนาะครับ หนองคันหมู่สามนี่ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายของทุกชุมชนแหละครับที่มาออกกำลังกายก็มาได้นะครับหนทางก็แล่นสวนกันได้ครับ ผู้มักแล่นสวนกันก็ได้เพราะว่าหนทางเส้นใหญ่อยู่ สำหรับผู้อยู่ใกล้ทั้งวัดรังสีชาติบ้านก็ แนะนำไปทั้งพุ่นแหละครับเพราะว่าหม่องพุ่นก็ สถานที่ออกกำลังกายดีครับ กว้างครับกว้างครับ ย่างสองรอบสามรอบนี่ก็โอ้ยเมื่อยแล้วครับ ผมไปสัมผัสมาแล้ว อีก บ่กี่เดือนนะครับเขาเจ้าก็สิวางหญ้ารอบหนองเนาะครับทางพุ่นก็ได้ ทางหนอง วัด ชื่ออิหยังชื่อเต็มๆเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ว่ามันหนองชื่อว่าหนองหยังมีแต่ว่าหนองหลังวัดโลด ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาให้แหน่ครับเพราะว่าสิได้จดจำไว้ ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับที่อำเภอสมเด็จนะครับ ฝนตกนะครับฝนตก ยังไปใส่มาใส่บ่ได้แล้ว รองเท้าก็ใส่รองเท้าบูทได้มาจั่งใดว่าย้านมื่น ร้องเพลงพี่น้องฟังบ่จักเพลง <coughs> หนาดคอกัน เอาฟังเพลงผลงานเพลงเก่าๆกันแล้วกันเนาะครับ เอาสุโขทัยระทม สมัยตะกี้นี่เคย เคยร้องประกวดมันได้เพลงก็ได้แต่เดี๋ยวนี้จำได้บ่เนื้อมันก็ได้ จวดเลยครับฟังต่อเลยฟังเลยครับ บ้าน พี่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น อยู่พินจงโปรดเห็น ใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา โอ้จำบ่ได้เลยพี่น้องบ่มีเนื้อ มันร้องไว้เคยร้องไว้แต่โดนแล้วเพลงนี้ เคยร้องไว้เคยร้องอยู่สมัยตะกี้ว่า เดี๋ยวนี้บ่ได้ร้อง จักเทื่อแล้วเลยลืม ขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิไปร้อง ใส่ดนตรีฟังอยู่ในบ้านพู้นล่ะครับสิมีเนื้อเนื้อเพลงแหน่ สำหรับเดี๋ยวนี้ก็สิฝนซาลงจักหน่อยแหละครับว่าสิพาลาเต้ย่างสิไปบ่ไปไปไปลาเต้ไป ลาเต้ไปไป ไป ไปมามา เร็วๆซ้ำฝนเซาจักหน่อยมามาเร็ว มาแม่ เต้ มาแม่ห้วยฝนสิเซาฝนสิแห้งอีก โอ้ยพี่แต่มื่นลมเถอะเนาะ
ไว้ดอนเปิดเบิ่งก็บ่มีรูปต้นไม้งามๆสวยๆ
นี่ใส่
ดอกไม้มีแต่นั่นลุงบ่ลงไว้บ่นั่น ลุงก่อยเปิดเบิ่งมื้อเช้าบ่มีแหม
อ๋อมีมีตัวเนาะ
เออ
มีตัว
อีตมูซีกับแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บันทึกวิดีโออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ ทีมงานเทศบาลนะครับมาทำงานวันนี้ก็ฝนตกนะครับทำไม่ได้นะครับ เวลาเตะกันเลย สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ